สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอ ปีกไก่บนหมักผงกะหรี่ เอาไป อบนะคะ อบในกระทะง่ายๆ หน้าตาดีน่าทานมากเลยค่ะ ขั้นตอนไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะว่าทำยังไง แม่ครัวได้ปีกไก่บนมานะคะ เดี๋ยวจะทำเมนูอร่อยให้ดู เริ่มจากเอาไก่ไปล้างก่อนนะคะ เดี๋ยวล้างให้สะอาดก่อน เราจะหมักไก่นะคะ เริ่มจาก พระเอกของเราเลย ผงกะหรี่นะคะ ใส่เยอะๆเลยค่ะ จะได้หอมๆ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ นมสด น้ำมันหอย พริกไทยบด พริกไทยดำ พริกไทยป่นได้หมดนะคะ เครื่องเทศหอมๆนะคะ ซอสปรุงรส คลุกทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกัน นำไก่ที่ล้างสะอาดแล้ว ปีกไก่บนเนี่ยนะคะ เอามาคลุกกับ เครื่องเทศเครื่องปรุงที่หมักไว้เลย คลุกให้เข้ากัน ตอนนี้หอมมากเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นหมักไว้อีกสัก 1-2 ชั่วโมงนะคะ หมักจนเข้าเนื้อดีแล้วนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ อันนี้เป็นกระทะเทฟลอนก็จะดีนะคะ จะได้ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ เราก็แค่เอาน้ำมันมาทากระทะไม่ให้ไก่ติด ให้มันลื่นๆ แล้วเราก็เอาปีกไก่ จี่ไฟลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ หา ฝาหม้อมาปิด เราจะให้มันร้อนระอุแบบนี้ มันก็คือการอบนะคะ พออีกด้านหนึ่งเริ่มร้อนระอุ เริ่มเหลืองแล้วเราก็กลับด้านนะคะ อันนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย เพราะว่าหนังของปีกไก่มันก็เป็นน้ำมันอยู่แล้ว ให้มันละลายน้ำมันออกมานะคะ เพื่อสุขภาพ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นผงกะหรี่หอมมาก น้ำหมักที่เหลือก็เอามาราด ให้มันชุ่มๆได้นะคะ เนื้อไก่จะได้ ไม่แห้ง เรากลับด้านไปมาจน สุกทั่วแล้วนะคะ เปิดฝามาดูแล้ว หน้าตาก็ พร้อมที่จะ ยกเสิร์ฟได้แล้วนะคะ แห้งมากกว่านี้เดี๋ยวไม่อร่อย เอาให้แบบยัง มีความชุ่มฉ่ำของ ตัวหนังไก่นะคะ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ พร้อมจัดจานยกเสิร์ฟนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ ขอชิมหน่อยนะคะ ทานเปล่าๆ หรือว่าจะจิ้มน้ำจิ้มแจ่วก็ได้ แต่อันนี้แม่ครัวขอชิมแบบเปล่าๆนะคะ เนื้อนุ่มมาก กลิ่น หมัก ผงกะหรี่อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ ยังไงครัวอร่อย by เจ๊ปานฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ